อย่าลืมขึ้นโต๊ะพระพุทธพระสงฆ์นะครับ อาหารลงตาลงอาหารลงเลี้ยงครับแล้วพอเสร็จ ตักบาตรก็เอ้า
สวัสดีค่ะวันนี้เมื่อเช้านี่เราตักบาตรพระร้อยมาแล้วนะคะเดี๋ยว
ไปด้วยโคลนตมทั้งหลาย
ช่วงประมาณ เที่ยงนะคะเขาจะทอดกฐินนะคะ
เอาละค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tasanee Boonmak นะคะวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะงานบุญกฐินวัดธรรมนาวานั่นเองนะคะวัดธรรมนาวาบางปะอินประตูน้ำพระอินทร์อยุธยานะคะ ซึ่งเราก็มากับคุณสานะคะมากับครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะมี ปัจจัยนะคะมาร่วมบุญนะคะจริงๆแล้วก็จองกฐินไว้1กองนะคะพอดีลูกชายเขา ฝากมาทำบุญด้วยนะคะก็เลยเอามาใส่ต้นเงินไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะพาทุกคนนะคะมาชมบรรยากาศตั้งแต่เช้านะคะก็คือ ช่วงประมาณนะคะประมาณ8โมงก็จะมีการตักบาตรพระร้อยอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะชาวบ้านนะคะในชุมชนก็จะนำข้าวปลาอาหารนะคะข้าวสารอาหารแห้งนะคะขนมนมเนย ต่างๆนะคะมาร่วมใส่บาตรพระร้อยนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นประเพณีประจำของวัดธรรมนาวานะคะเวลามีบุญกฐินก็จะมีการตักบาตรพระร้อยในตอนเช้านั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะจนกระทั่งถึงการ แห่กฐินช่วง สายๆนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้า
มาวัดต้องมีแบงค์20แม่ฟังเพลงแล้วอยากจะเต้นเชียว
อย่าลืมขึ้นโต๊ะพระพุทธพระสงฆ์นะครับ อาหารลงตาลงอาหารลงเลี้ยงครับแล้วพอเสร็จ ตักบาตรก็เอ้า มาพี่เฉลิมคนกายไม่มีใครรู้จักพี่เฉลิมแหมงง ไม่มีใครรู้จักพี่เฉลิมคนพระอินทร์น่ะคนลำจะแตกตะเข้นี่มาแต่จะเกิด คุณถามไม่มีใครรู้จักงงไปหมด เขาบอกเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนคนเดิมนี่ไอ้ก่อนนี้มันเมาแอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่เมา อย่าลืมขึ้นโต๊ะนะครับทานลงอาหารนะครับ คุณแม่ผิวบุตรหอ คุณส่งเสริมมิ่งชื่นหมูแดดเดียวข้าวแดด หมูแดดเดียวข้าวเหนียว คุณโยมแจ๊ดครัวข้างวัด รัฐมาดสีเครื่องดื่มขนม ร้านนิดหน่อยคาเฟ่ขนมเค้กน้ำลำไยเก๊กฮวย บริษัท ONC น้ำส้มเกล็ดหิมะ10คุณเฟิร์นคุณปานคุณมิ้น ป๊อปคอร์น ว่าไง บอกว่ายำลูกชิ้น ผู้ใหญ่วีนามั่นคงหมู่8บอกว่าผัดหมี่ส้มตำ ครอบครัวธินกรบอกว่าหมาล่า ตายซอยเปรมขนมจีนแกงเขียวหวาน คุณอาลิสาเจนจิลา ขนม แถบโน้นเลย โอ้ ไอแถบโน้นไอแถบโน้น ต่อเลยนะครับ คุณเฟิร์นคุณปานคุณมิ้นป๊อปคอร์น หมกคน คุณวีระแสงเงินอ่อนสตจันพรวงแสงเงินอ่อนข้าวเม่าทอด คุณจารุพัฒน์และเพื่อนๆสีทอง น้ำกระเจี๊ยบ น้ำเก๊กฮวยน้ำโอเลี้ยง บริษัทเอเชียกลการขนมปังสด คุณสง่าเจริญลาและญาติญาติผลไม้ตามฤดูกาล คุณแม่กีอาม่ากีข้าวผัดกุ้ง คุณพยาวคุณมนทา กระเพาะปลาน้ำอัดลม ครอบครัว อยู่ชัย โรงพยาบาลธรรมศาสตร์น้ำดื่มน้ำอัดลม ครอบครัวแม่ระเบียบเครือนาคก๋วยเตี๋ยว รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการสสสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลเย็นตาโฟ คุณแม่คุณเบียร์คุณแม่คุณแจ๋ว ของทอด ครอบครัวพัวพันธ์ผัดไทย อ้าว จ้า รายนามลงทานนะครับ คุณฉัตรธริกาสตรอเบอรี่โยเกิร์ต คุณแจ๋วหมูย่าง คุณจุฑามาศ คงยนต์และครอบครัวแซนด์วิชผลไม้ คุณวิศวชาติคุณอาลิสาและครอบครัวข้าวเหนียวไก่ทอด คุณนันนิธิ แก้วสวัสดิ์และครอบครัวสมจิตนิรัตใสไก่ย่างส้มตำ ผู้ใหญ่สมจิตนิรัตใส แซนด์วิชน้ำอัดลม
พ่อวางไว้ก่อนนะ
ผู้ใหญ่สมจิตนิรัตใสขนมเครื่องดื่มไม่รู้ใครลงผู้ใหญ่ไว้คนเดียวเลย นะก็พวกผู้ใหญ่กันแล้วกันนะ เพราะว่า เวลาให้จองบอกผู้ใหญ่จองผู้ใหญ่จองเขาก็ลงชื่อผู้ใหญ่มาคนเดียว นะไม่ว่ากันนะ อาจารย์สุวิจักรพร้อมคณะศิษย์ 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 แหนมปลากายแหนมปลากรอบแหนม ไอศกรีมโบราณอ้าว เนาะ ครอบครัวสุขเอี่ยมเบเกอรี่ คุณนุ้ย แมทแท็ก บางปะอินและเพื่อนๆโดนัท ชากาแฟ คุณประกาศน้ำส้มเกล็ดหิมะ เอามาใส่ยกก่อนเลย บอกตาไก่ใส่ยกบอกกัน บอกตาไก่ใส่ยก
ตักบาตรพระร้อยมาแล้วนะคะ
และ
เดี๋ยว
เปื้อนไปด้วยโคลนตมทั้งหลาย
ช่วงประมาณ
หนทาง
เที่ยงนะคะเขาจะทอดกฐินนะคะทุกคนก็
ก็เจิ่งนองไปด้วย
จะต้องแห่ประมาณ 5 โมงนะคะประมาณนี้
น้ำ จึงทำให้พระภิกษุเหล่านั้น
เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันนะคะนี่บรรยากาศ
เดินทางไปถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ
ทอดกฐินนะคะ
หลังจากช่วงเช้านะคะที่เราตักบาตรพระร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับบ้านไปก่อนนะคะสายๆก็กลับมาใหม่นะคะ ประมาณ 10 โมงกว่าๆนะคะ เพื่อที่จะมารอทอดกฐินนั่นเองนะคะ ช่วงประมาณ 11 โมงนะคะ ช่วงที่พระฉันภัตตาหารเพลนะคะ เขาก็จะมีการแห่องค์กฐินรอบโบสถ์กันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอันนี้เราจะเข้าไปภายในศาลาที่เขาตั้งองค์กฐินไว้นะคะ คือพวกเราจองกฐินกองเล็กๆกันไว้นะคะคนละกองคนละกองนะคะตามศรัทธาของพวกเราเลยนะคะก็
โดยสิ่งที่
เดี๋ยวเราก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะว่าเราจององค์กฐินไว้นะคะเดี๋ยวเขาก็จะเตรียมผ้า
เปียกทำให้จีวรนั้นเศร้าหมองไป
นี่ไง
ไตรนะคะหรือว่า
เมื่อพระบรมไม่ต้องนำผ้าสามผืน
สิ่งของที่เราจะใช้ในการ ทอดกฐินหรือว่าแห่กฐินนั่นเองให้กับพวกเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพกฐินนะคะในปีนี้
ติดตัวพกไปทั้งชุด อันนี้เป็นอานิสงส์ ตรัสเอาไว้เป็นพระวินัย
อันนี้คือบรรยากาศภายใน
ก็คืออานิสงส์ของพระภิกษุ
ข้างในศาลานะคะที่ตั้งองค์กฐินนั่นเองนะคะ
ในข้อที่ 3 ฉันรวมเป็นคณะ ได้ ในข้อที่
เดี๋ยวเรา
4 การเก็บอติเรกจีวรได้ตามที่ต้องการ
ก็ รับชมรับฟังเทศน์ไปด้วยกันนะคะช่วงที่
อันนี้
รอ
การที่วันนี้ที่ท่านทั้งหลาย
พระท่านมานะคะ ก็จะมีพระมาเทศน์นะคะเกี่ยวกับการ
ได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ 3 เดือน
กรานกฐินอะไรประมาณนี้นะ
อันนี้
แล้วก็
คะ
โยมอุปถาก
การรับกฐินในวันนี้การเย็บจีวรเกิดขึ้น
อันนี้คือโยมอุปถากนะคะเพื่อนๆเราที่มาด้วยกันนั่นเองนะคะ ส่วนคุณสาเรา
ในสมัยใหม่ๆด้วยเครื่องจักรที่รวดเร็วและปราณีต
ไปทอดกฐินออนไลน์อีกวัดหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามา ดูบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ
ประกอบกับผ้าที่ท่านทั้งหลาย นำมาทำเป็นจีวรในการถวายกฐินนี้ก็ถือได้ว่ามีความสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นในการทำกฐิน ท่านทั้งหลาย ก็ได้มีความสะดวกสบายคือการ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้ ตรัสว่าการของท่านทุกคนเทิน อาตมาภาพแสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ มา สาธุ สาธุกันไปเดี๋ยวไปแห่กฐินกัน
ไปใคร
ใช่ไม่รู้จักเขาบอกไปนู่น นะนี่เราจะไปแห่กฐินกันนะคะ
ให้หน่อยจ้า
ค่ะทุกคนนะสวัสดีค่ะ
มาทอดกฐินจ้า
นี่มาทำบุญกฐินด้วยกัน ก็ห่อกันอยู่นี่ นางฟ้านางฟ้ามา
งวดที่แล้วซื้อ597หลายใบเลยนะ
วันนี้
จัดไป57
สาธุกัน สาธุ
ทดสอบเบอร์ 2 3 4 2 3 4
ไปแห่กฐินกันทุกคน นี่ได้บุญร่วมกันนะคะ นี่มา
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววัดธรรมนาวานะครับ พวกเราทีมงานของคุณแม่วาสนานะครับ ซึ่งเดินทางมาจากนนทบุรีนะครับเราจะนำต้นกฐินนะครับเวียนรอบพระอุโบสถนะครับผม
ยายถือให้ก่อนเดี๋ยวยายถือให้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
เทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆก็ได้ลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมา เวียนเทียนเคียงกัน อาที่เธอจะรับมา กับพี่ ไม่นานเป็นภาชนะ จะบอก น้องอายหน้าแดงหน้างอ กับสายตาคงบอกพี่คง วันออกพรรษา ก็มาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะกฐินสามัคคีของวัดธรรมนาวานะคะ ก็ได้ยอดเงินทำบุญนะคะ ทั้งหมด 1,670,935 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มารับชมรับฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ยังไงก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สาธุบุญไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ